อีหยังบ่
ฮะ
ข่อยอันเลขออกแล้วอันนกเขาแม่มันว่า69 69อยู่เฮียน
แน่
มึงมาตัวกูอีกแล้วข่อยว่า
นกอยู่ไส
นกห้องบ่แม่
มันอยู่เฮียนข่อยมันบินมาแล้วพ่อใหญ่มันถ้ามันมาอีกมันก็บินมันก็กินเฮียข่อยว่ามันจะไปห้องอื่นแล้วคนจะได้ยิน
เอามันห้องไว้จะได้บ่
มันว่า69
นกฮ้องว่า
69 69อีเบ้าคือคน
ฮ้องดังบ่ค่ะ
นกตัวมวนๆแม่
โอ้
ถูกเด้
พ่อใหญ่ก็รวยเลขสามเล่าถือตัวโทรมาหาข่อยตัวแห้งก็บ่ว่ากับเล่าดอกข่อยอย่าเว้าข่อยว่าข่อยเมีย
ไอ
ค่ะ
ข่อยเป็นไปรอดนะข่อยคุยกับตาแห้งแย่เน่าบ่ถือเลขบ่ ดังแล้วเว้ายามมันเอาได้ให้แล้วเว้าว่าบ่มีแปดตายซ้ำแน่ข่อยเขียนให้สมุดไว้ล่ะ
เออ
ไปจากแม่เนาจะไป
8778
สวัสดี
หาน้องสายฟ้านะครับ
8558 ข่อยเขียนไว้
บอกครับโอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแห้ง
7557 ข่อยเขียน
ว่าตรงอยู่ได้เนาะแม่
ค่ะ
ตรงตัว
พ่อครับสวัสดีครับ
เท่าห้านเท่าอำนาจเจริญนั่นแม่
ครับผม
ยายสวัสดีครับ
อำนาจเจริญโทรมาหาไอ้แม่บ่
หวยมาเฮียนไปเร็ว
หอดเพื่อน
เอ้ามาหอดเฮือนพี่น่ะ
ถือเลขก็มาเมื่อมาก้อนถือสามใบเนาะพ่อไง
ปาด
ไม่ไงน้องแนวบอกเขาบอกว่าน้ำเถานี่ดอกข่อยว่า
ครับ
ข่อยได้เลขมาแล้วบอกว่ามีแปดมา78ก็ยังว่าบ่มีแปดเอาหาใส่บัดนี้โอ้ยฟังความทหารบ่ได้เงินจบ
โอ้บ่ โอ้
<laughs> พลาดเลยเนาะแม่
โอ้ เด็กจึงคืนเราบ่ได้ว่าหยังเลยจ้ะ
โอ้แม่ฝันเห็นแดงจึ้งคืนบ่
บ่ได้ฝันข่อยเบิ่งจังซี่มันขึ้นยาวๆขึ้นแม่อันอยู่ร้านตุ่มแม่
แดงจึ้งคึง โอ้ย
ครับ
โอ้ย
แม่นั่นเห็นบ่เห็นอยู่ลานศพ
อยู่ร้านตรง
อยู่ร้านตรงคืนเลย
ห้อยมือหนาพาไปเบิ่งน่ะนะอันยาวๆน่ะ
ไปว่าไปแท้แม่
เนี่ย
ไปกับไป
งามแท้แป้นแป้นมองเขาน่ะคนบ่ค่อยไปเด้ข่อยว่าพ่อใหญ่บุญมีข่อยว่าแล้วว่าเราเห็น 79เท่าแล้วว่า79ข่อยว่ามัน89บ่พ่อใหญ่นี่
มือใดเราสิไป บ่ เดี๋ยวมื้อหนา เฮาจั งไปเบิ่งนำแม่เน่า อืม
เฮ้ยบ้าว่าไม่ไงอันนี้เพิ่นว่า
เออ
มีอยู่78บ่มีวันนี้โอ้ย
ค่ะ โอ
โทรมาหาข่อยข่อยบ่ปากข่อยว่าว่าข่อยเครียดข่อยแรงแงว่าข่อยว่าคุยนำข่อยบ่คุยนำเท่านี่ดอกข่อยว่า
้ เสีย เสียดายบ่
เพิ่นถือกโยสามใบเนาะพ่อใหญ่เลขหน้า
ค่ะ
เออแม่ใหญ่
ไอ้ ลอตเตอรี่สามไอ้เลขหน้าสามตัว
เอ อเลขสามใบเท่าถือกนั่น
ปาดพุ่นน่ะ
โอ
แม่ใหญ่นะโหสั่นเอิ้นมาหาข่อย
้
42,000
ข่อยวางสิจ้ะเท่าเฮงอย่าบอกเราเรื่องว่าข่อยถือ
บ่ สามใบ
สามใบ
เออสามใบเลขหน้า
สี่สามสิบสอง
สี่สามสิบสองใบละ 4,000
เออ
12,000
เออ
12,000
12,000
อ่ะ
โอ้คุณ
เออ
ค่ะ
ยายบ่
โว้พ่อใหญ่นั่นละ
พ่อใหญ่อันนั้นละมาบ่มีนั่นละวัดติแม่
นี่ครับ ครับ เออ
พ่อใหญ่ไปซื้อรถลงน้ำมันว่ามีพ่อใหญ่ไปลุยลงมาเด้705ไม่ใช่
ค่ะ
เออ
แล้วเนี่ย
<laughs> ว่าเสียดายเนาะแม่เนาะ
โอ้ยงามเลยเท่าทำเลขล้านตุ่มมันมีคนเปลี่ยวซะมาบ่ได้เว้ายากเลยพ่อใหญ่ก็ขอแนวเขาว่าอุ้ยพ่อใหญ่แห้งเด็กเด็กแปดว่างกลางเป็นตัวเด็กแปดแดงแดงแม่ทำ
บ่แม่ ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นให้คือเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
ให้ตัว
อ้ายบุญมี
มันเด็กเกียรอยู่ทั้งใต้
ครับ
เขาว่านี่เด็กเกียรเด็กแปดอยู่ทั้งแท่งเด็กเกียรอยู่นี่เด็กหาอยู่นี่
ครับแม่น
ค่ะ
แม่นอยู่ผมก็ได้ยินยายเว้าอยู่
แล้วว่าเหย้าใส่ได้มันไงแปดบันแม่
อื
คนมาซื้อเลขคุณ
<laughs>
ม
เลขกันเล่าร้องมันก็น่า 5 บาทได้ถือไว้ล่ะ
โอ้ผมมีโชค ครับ
โอ้
จ้า
ยหามึงเลยเขาว่าเขาแม่นมาถืออันชื่อย่านถืออยู่เลขไงแล้วว่าบ่มีแปดเขาได้บ่ซื้อ บ่ซื้อ แล้วอันว่าข่อยสิเอาซุ่มเอาเจ้าสิเอาซุ่มบ่พ่อใหญ่ข่อยว่าเออข่อยสิเอาซุ่มได้แม่ใหญ่เนาว่าซั่น
ครับ
<laughs>
เออเอาโลดเจ้าข่อยบ่มีเงินข่อยบ่เอาดอกข่อยว่า
จ้า
ไปซื้อว่าสิซื้อมันบ่มีเราไปเอาก็ลองหาเนาะเรามีรถเราก็ลองหาเนาะ
หาเอาแต่เลขอย่างเดียวแม่นบ่แม่
หาแต่เลข
เลขอย่างเดียว้
โอ
มาฮอดเฮียนเนาะ
แล้วนำมาหาอีแม่ฮอดเฮือนนี่
ไว้มาฮอดเฮียนพุ่นนี่
<laughs>
<laughs> ข่อยเครียดแล้วข่อยว่าเว้าบ่ได้ทำบ่เว้าบ่เว้าข่อยว่าเศร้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 าได้เลขบ่เว้านำนี่ข่อยว่า
เออ
คันแม่นบ่เจ้าเออแม่นอยู่ในแม่มันเลขหยังก็สิว่า
ครับ
อันเพิ่นเอาแต่เลขเจ้าของเพิ่น
แต่ว่าแม่น่ะเป็นคนที่ว่าเห็นเลขอะส่วนมากนั้นแม่จะ
เฮ้อ
ได้ตัวนั้นเลยได้เป็นตัวเลยได้อันเคนตะ
อัน ตัวเนาะเลขแปดข้างย่างอยู่เป็นเส้นไหม
ค่ะ
โง่เลขแปดนี่มันเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดอันนี้เลขหาอยู่ทั้งใต้มันมาคือเลขเจ็ดก็บ่จัก
ค่ะ อ่า
เพราะไงแปดเจ็ดต้นเฮ้ยเพิ่นนาเพิ่นว่าอยู่หอนแม่ห้อยถอนแม่เขาว่าอยู่ร้านตุ่มแม่
ว่าคัด คัดลาบใหญ่ตัวนี้
เอาเขาว่าอันว่าแม่นได้แม่ไงนะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าให้เด็กแปดเพราะไงร่างกลางมันเพราะว่า
บ่ อุ้ยจะว่า78ตรงๆเลยนี่
โอ้ยเกิดเจ็ดแปดบ่มีหรอกแม่ไงแปดเอาหามาใส่เจ็ด
นะครับ
<laughs>
โอ้ผ่านเลยบ่แม่ไปเลย
เจ้าหาค่อยเว้อโทรมาหาข่อยข่อยเครียดตัวเว้านำตัวทำ
เสียดายเลยเนาะ
ครับ
ข่อยให้ไงเว้าเนาะข่อยบ่เว้าเด้
บ่ค่อยสร้างอีตานี่เด้อว่าติ
ข่อยถือก็ถือก็ถือบ่สร้างมือตัวคนจำสิซื้อกินข่อยก็ว่าเขา
ครับ
เออ
โง่ข่อยข่อยชุนเนาะ
ครับ
คนเห็นเลขถือเลยยังบ่เว้า
เว้าบอก บ่เฮียนกันแม่นผู้จังสิมั่นใจมันบ่
ค่ะ
เออ
มันแดงจึงคือไว้ทักอันมองอันเป็นแป้นแม่
ครับ
อันแม่เห็นหม่องอันที่เป็นฟ้าแล้วบ่
มองเคยลูก
เออเป็นแป้นแม่ม่างกลางยาวๆขึ้นเนาะ
โอ้ จ้า
โอ
เป็นเส้น้
นั่น
แม่
เห็นบ่ล่ะ
ส่วนมากเขาเจ้าสิได้จากหมองนั้นเนาะ อ๋อ
อุ้ยเด็กแปดกับเด็กแปดอันนี้จังซี่เนาะเด็กเกตกับเด็กเกตจังซี่แต่ว่าเด็กหายทั้งไตเด็กเกตอยู่
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นตัวอยู่
อ๋อ อีแม่เห็นชัดเลยแม่นบ่
ข่อยก็เขียนไว้เนาะ7 8 8 7 5 8 8 5 7 9 9 7มันคือเด็กเก้าอันบ่เด็กเกตเนาะ
ครับ
ข่อยเลยเขียน8 7 8 8 9 9 8ก็เขียนไว้โอ้ยเท่านั้น น่ะแปลงว่าถือยักแสนน่ะใหญ่ยังมาเว้าแล้วกูยังบ่ได้พอเฒ่านี่อยู่ น่ะแปลงถามข่อยเอ้ยเจ้าได้เลขตัวใดเนาะเฮ้ยน่ะแปลงข่อยเฮ็ดแดงจึงครึ่งอยู่หน้า78ข่อยว่าจังซี่น่ะเอ้ยเสื้อเอาเด้ออีป้าน่ะแปลงแม่
เห็น ครับ
อ่า
อยู่
ครับ
ค่ะ
เฮียนเฮาเสื้อเอาเด้ออีป้าใหญ่เพิ่นว่า
เพิ่นบอกให้เจ้าซื้อเออว่าจะได้บาทเนี่ย
เออ เนาะว่าซื้อรถเพิ่นว่าเนาะมาข่อยมาฮอดแล้วก็แล่นย่างมาหาข่อยว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะไงห่านว่าบ่มีแปดเด้
เออ
<laughs>
หวยโทรมาเขาบ่เว้าอีดีเนี่ยถามว่าไงแม่
บ่
บ่เว้าเด้เว้ารถเจ้าเขาบ่น้ำเฒ่านี่
ก็หนามาคัดลาบใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
หน่อยเฮ็ดจะได้เนาะ
ข่อยถือก็ได้มาไงเนาะเนี่ยถือข่อยก็บ่หัวซ่าข่อยเพิ่นให้บอกเราว่าข่อยบ่อยู่นะ
เจ้า
เออ
จังซี่ล่ะเขาเจ้าว่าพี่น้องคันเฮาเห็นผู้ใดเห็นเลขเขาบ่ให้ขัดกันเด้
แม่นครับ
คือเขาเห็นก็คือให้เขาเห็นไปเลย
เจ้าเห็นตัวไหนพ่อใหญ่ข่อยถามเพิ่นเนาะตัง ข่อยเห็นนั่น
จ้า
79เพิ่นว่าว่าแม่นเด็ก8บ่พ่อใหญ่บ่เพิ่นว่าข่อยสิซื้อไปจังซี่แล้วก็เว้าไป
ค่ะ อืม
<laughs> อยากลวงจักหน่อยพออได้หาลวง
ค่ะ แล้วเป็นผอ.บ่
เฮ้ยพ่อเว้าลวงคือสิตาย
เนี่ยผอ.คือบ่เป็นแต่คือเป็นตาช่างเด้อ
แต่เว้าดีแต่ว่าเป็นเว้ากันลวงลวงลวงไปแม่
ครับ
เราเป็นบ่เราอาจจะเป็นคนโป่งๆสิเนาะแม่เนาะ
เออเราเว้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ไง
อ่า
ไม่ไงเนาะไม่ยอมเขาบอกนึงข่อยสิไปอีกข่อยบ่อยู่เด้อก็
ค่ะ
เออ
เพิ่นจะมาหาแม่อีกบ่
โอ้ยเรามาตัวนั้นไม่หอดเทียนเนาะเรานำมาเนาะ
พุ่นน่ะ
บ่ครับ
โอ้ยเรานำมา
เราบ่มีหยังดอกแต่ว่าเราก็เว้า
หาก่อนเราก็ถือกไม่ไงข่อยบ่ตัวเราถือกหลายหอดก่อนบ่ได้เงินข่อยสิให้เงินเจ้าใส่อยู่ถือกสองเล่งเพิ่นว่าเนาะตาแห้งหอดก่อน
บ่ ค่ะ บ่ได้อยู่บ่ล่ะหั่นนี่
ว่า เขาโกงเพิ่นได้จักหมื่นก็เฮ้ย
โอ้เขาโกงเลยบ่ได้บ่
ว่าสิไปซื้อปูนใช้เฮียนเพิ่นว่าไปเอาเขาว่าให้เงินเนาะเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
ว่าทีละข่อยจะเอาไม้มันความเล่าอยู่แล้วกัน
โอ้เราได้มาอีหลี
<laughs>
ก็ได้อีกตัวสามใบบ่แล้วเราได้เลขถามตู่เลข
78 โอ้โอ้ได้เลขสามตัวน่ะ
จ้า อืม
น้องใจแล้วจุนมาขับว่าเลี้ยวเว้าหลายทั้งขับทั้งเว้าแล้วโอ้ยคุณขับมีแล้วผมลงได้ภายในข่อยว่า
จ้า บ่ นั่งรถไปน้ำเพิ่นเนาะ
เออเออขับบักแดงบักง่ายพุ่นเลยอีน้องง่ายๆพุ่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ซื้อน้ำมันดอกแม่ไงเน่าไปแม่นเบิดหมื่นแล้วตู้เฮาพะนะ
โอ้เราก็มักเลขเนาะแม่
มักเลขตัว
เราอันเฮ็ดจั่งใดเราคือรู้จักแม่
เว้ยแล้วก็มึงไม่เก็บแล้วก็น้ำมา
<laughs> โอ้แสดงว่า
โอ
ใช้ได้เรื่อง
เพิ่นเบิ่ง
้
อีตังอีติงรู้ใจ
โอ้แสดงว่าเพิ่นเบิ่งหนูเนาะ
เออเท่าละดะน้องก็เท่าแล้วจนนึกถึงเนาะอีตังอีติงรู้ใจได้ไหมไงเน่าพ่นอยู่ทางพ่อผมไปหาว่าไปเครียดให้เล่าไปว่า
เจ๊ตังคนผู้ไทย อ่า <laughs> ถามหาอันเจ๊ตังอะ
เครียด 78อยู่
ใหญ่ศูนย์นะ
ได้5 บาท
มา เนาะถือหลายอยู่เข้าใจหน่อยหน่อยนะพะไงเขาโกงเล่า
แม่ฮานาบอกเล่าเด้อเจ้าอย่ามาเบรกข่อยเด้อฮานาบอก
แล้วบอกซื่อๆเราได้เรียกอยู่เขาโกงเนาะเถ่าเราปีมาให้คนมึงแมนความเล่าอยู่
บอก โอ้
เขาโกงเขาว่าเสียงใจหอดอยู่ด้วยไม่ไงว่าจันแล้วว่ะ
เขาบ่จ่าย ค่ะ
เฮ้ย
เขาบ่จ่ายหอดเงินซ้ำ
ข่อยว่าสิว่าตายซ้ำแน่ได้เรียกว่าเอาข่อยสิว่าอยู่ข่อยว่าเครียดก็ได้บ่เว้า
<laughs>
หันว่าใจเครื่องข้าวกับบ่ปากแล้วก็ได้บ่ได้จักบาทมัน
เออ
แล้วว่าเขาโกงเราแล้วก็มีปีน้ำเหล้าอยู่เนาะ
อืม อ่า
โอ
ปีเออ้หลายปีอยู่น้ำ
มันเหลืออะไรจะซื้อเลขใช่ปะนะ
จ้า
เพราะงั้นหลายปีอยู่น้ำเหล้าเนาะปีเขาก็เขียนอยู่ก็เฮ้ยอยู่ร่องเขาอิหยังก็แล้วว่า อยู่พ้นท้องเนาะเขาก็เขียนหอด
อืม
<laughs> ตายตอนนี้ วันที่ไปพวกนี้บาด ที่ไปหาลูกสาว
อยู่ไสแล้วอยู่ไสก็แม่โพนทอง
เราหาซื้อเล็กเราอ้อมเหมือนเราไม่รถเนาะ
โอ้เราอ้อมไปซื้อ
ไว้เพราะว่าน้องติ๋วน้องติ๋วอุบลอุดรเขาไปหาซื้อ
นะ ป้า ป้
โอ้แล้ว
เลย
า
ลองไว้เลยเนาะแม่
ว่าถ้าว่ามีเลขตัวนี้มีอยู่แต่ยายโสเนาะเท่าใดสามใบแล้วว่ะ
ครับ
เรามาอันเว่าก็ฟังในยายโสแม่ทุ่มบ่มีแล้วว่ะ
สรุป อืม
ไม่ยายแม่ พาก็ไปอีกแล้วข่อยบ่บอกเท่าแห้งบอกเราข่อยบ่บอกไม่ว่าข่อยอยู่ในเท่า
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
<laughs>
เห็นจะจะ78
<laughs> ไม่ มันมีคนมาเบรกบางเทื่อเฮาก็อารมณ์เสียอยู่เด้คันเลขคันมันมาเข้าของเฮาเนาะ
ไป ไม่ไงนะไปใช้พะไงเดียวนี่เฮ้ยไปหานอนทางไหนเราไปบัวยังบุกแล้วสิให้ข่อยพะไง <laughs> 2-3 ทุ่มยังโทรมา3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่5
ครับ
ทุ่มก็โทรมาเนาะ
ไอ้เราคือโทรมาดูแท้แม่
เฮ้ย โอ้ย
เราบ่พักผ่อนบ่
อ้างจะถือเลขว่าหึเขาว่า
<laughs>
<laughs> แล้วก็มาให้มึงแล้วก็บอกดีดอก
ครับ
อ่า
บ่ได้ซื้อ
มักแสดงว่ามักเลขคักเนาะ
มักคักอีเดทำไปหาล้
โอ
ครับ
องหาเนาะ ไม่ไงข่อยไปมันก็กันอยู่ข่อยก็บ่น้ำตัวข่อยจัก
เวลาอันซุมหนูทายไปแล้วสิเบิ่งในต้นจาน
ใส่ได้อีตังอีติงก็ใส่อะไรไม่ไงเพิ่นว่า
เออ
ไว้เขาก็อยู่บ้านเขาพอแล้วว่า ข่อยสุดว่า
บ่แม่น
ข่อยไปหาเจ้าอีกอยู่
ยายบ่ได้ฝันเลยบ่ครับเนี่ย
บ
ฝันบ่
งานนี้เด้
่ได้ฝันเด้
บ่ครับ
ถือไม่โตอันให้เด็กอะไรซื้อยังบ่ได้เกิดขันเนาะ
ครับ ครับ
อีจันก็ถืออยู่มันถือมันก็บ่เอาเงินเขาเอาให้ข่อยจำ
แน่ สายด่วนเมืองอุบล
เออมันเอาให้ข่อยตัว
เพิ่นได้มาแต่ไสแตนแม่
ถึงไหมมีเขียว <laughs> บ่เอาดอกอีแม่ซ่า 3,000 ก็ได้เงิน
อืม
3,000
ครับโอ้ได้ขึ้นทุนตัวนี้ <laughs> ได้กำไรพร้อม
อ่ะก็ยังใครอยู่พอได้ยิ้มได้หัวแน่
มันให้ข่อยเนาะพ่อใหญ่
อืม
มันถือ
จะเอามาเลยเนาะ
มันซื้อลอตเตอรี่อยู่ทางคนมันได้ซื้อเลขหวยใต้ดินอยู่นี่
เพิ่นโทรมาบอกยังครับอุบล
ค่ะ
บ่ข่อยบ่สนข่อยก็บ่ได้มันบ่ได้บอกข่อย
ไม่อาจารย์
ตัวใดพ่อเฮง
ช่วงเที่ยงนี่
โอ
มันหาพร้อมห้ยังน้ำใบพอแห้งน่ะ
ฮะ
ครับ
บอกคือบ่โทรถามเล่าในตัวใด
อุ้ยมันว่าบอกคักดีๆนี่
ให้เรามักเลขน่ะ
เขาถามว่ามื้อเกิดวันเกิดบ่แค่ข่อยมันก็บอกตรงเปี้ย
ครับ
อืม
มันซื้อ378 387หลายมันถามตัว
ครับ อืมคนบริตัดสองตัวพอ
ซื้อโยมอีเขียวใน3-4
ตัดอยู่
พันน่ะเอาค่าเขาห้าวค่าเด็ก
โอ้ครับครับ
2,000 3,000 เนี่ยมาให้ยายตัวเขามาจง
ครับ
อีเขียวว่าไม่ไงเขาเงินเขาบอกหรอกว่าให้เจ้าเอามาให้กูเนี่ยกูเบิดเงิน <laughs>
<laughs>
อ้ายก็ว่าอีแปงว่าสักตายแปงพระเฒ่าหานี่บ่ไปน้ำกูเด้อกูบ่พาไปเด้อบัด <laughs> ยังไงอีปะเว้ยกูเห็นเด็กแล้วว่ามีแปดกูศูนย์ว่าซั่น <laughs>
ยายได้เห็นตัวแดง
พอ
เห็นชัดแท้ๆ
จึงครึ่งเลยครับ
เฮ้ยตัวเนาะ
ยังว่าบ่มีเนาะ
บ่ได้ว่าอย่างนี้มันเขาเจ้าเฮ็ดไว้เป็นแปลนแม่นบ่
ครับ
อ่า
ขอยว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่หมู่มีบ่ได้มายามพ่อใหญ่โดนเด้พ่อใหญ่โพดท้ายลูกแน่เขาว่า
ครับ
จ้าแม่
มันได้ยาวๆขึ้นนี่แปดโง่ลงโค้งโง่เลขเก็ดก็เป็นเลขเก็ดไอ้จ้ะ
ครับ ยายรูปขึ้นเลยบ่ครับ
อ่า
ขึ้นน้ำหวังสัตว์แปดๆนี่ก็เป็นเด็กมันเป็น
ครับ
คนก็ทาแป้งไว้เดียวเนาะ
แม่นเขาเจ้าทา
อ๋อ
เฮ็ดไว้แล้วแม่ขึ้น
แป้งไว้แล้ว จ้าแม่
อืมครับครับ
ยาวๆเนาะ
อืมแม่นอยู่
ไม่ไงไม่ยัง ออกมาฮอด <laughs> ออกมารถไม่ไงบ่มีแปดเจ้าเย้าแปด
<laughs>
โอ้ย
เอาหาใช้แก๊สไม่ไง
หาใส่เจ็ด
โอ้ยผักลงตา <laughs> ก็ว่า
ปกติแม่เนาเราบ่เชื่อคนง่ายๆเด้
จักก็ว่าไปน้ำลาเป็นบ้าไปยังไง
หึ
โอ้ยพ่อไงกับหัวพ่อไงวะ ไม่ไงขอยบอกนั้นไม่ไงแน่โอ้ยเราบ่เว้าหรอกเราไปนอนนั่นล่ะแต่เด็กแต่เด็ก5 ทุ่มก็โทรมาถ้า6 ทุ่มก็โทรมาเนาะ
ครับ
โอ้ยก็บ่พักก็บ่พักบ่ผ่อนเนาะ
ก็เป็นห่วงยายด้วยนะ เพราะยายก็สิเกลียดแห้งแล้วสิ
ถ้าสิโทรมาหยอก
ขอยสวนตัวพ่อใหญ่ขอยสวน
หายรางวัลปลอบใจยายบ่
บาดมาฮอดเงี้ยนเขาเนาะอีตังอีติงว่าแสนได้ใหญ่เพิ่นว่า พูดอยู่ผู้พันทอง
<laughs>
แต่ว่าพ่อใหญ่ก็หัวเลยพ่อใหญ่ข่อยอยู่ไสล่ะพูนผู้ผุนผู้ผาผู้แผ่นก็บอกไปก็ใจให้เอาสิเห็นเขาไปหาไทยเขาสิเห็นเขาบอกข่อยว่า
ว่า
ครับ
วันนี้แม่มักตัวใดแม่
อยู่บ้านไหนล่ะว่าสั่นแล้วว่า
วันนี้แม่มักตัวใด
ท่านได้เด็กท่านไปหาเด็กอยู่
บ่ทันได้เลขมักบ่งวันนี้
แต่ว่ามันสิคือบ่บู
เอาอยู่บ่มื้อนี้
เอ้า
นกอีหยังบ่
ว่า
ฮะ
นั่น
ข่อยอันเลขออกแล้วอันนกเขาแม่มันว่าหกเก้าหกเก้าอยู่เฮียน
เฮ้ย
แน่
มึงว่าตัวกูอีกแล้วข่อยว่า
อยู่ไส
นกห้องบ่แม่
นกอยู่ไส
มันอยู่เฮียนข่อยมันบินมาแล้วพ่อใหญ่มันเถามันมาอีกมันก็บินมันก็กินเฮีย
อืม
ข่อยว่ามึงจะไปห้องอื่นแล้วคนจะได้ยิน <laughs> มันว่าหกเก้า
มันห้องไว้จะได้ก็
นกฮ้องว่า
บอกครับ
หกเก้าหกเก้าอีเบาคือคน
ครับ
ฮ้องดังบ่ค่ะ
นกตัวม้วนๆแม่
บอก
น้อง
ไอ้
แค่สอง
เมื่อวานเมื่อก่อน
นกไอ้สาลิกาบ่
ว่าน้องถามว่างั้นน้องหยังพระเฒ่า
นกหยังไงซื้อนกหยังเนี่ย
ตัวน้อยคือตัวใหญ่
นกหยังก็เฮ้ย นกพิราบบ่
ลูกเขาชวา
ไม่นกพิราบมันห้องบ่
นกเขาเด้บ่ตัวใหญ่เด้มันอ้อมอ้อยมันกินหวังข่อยเฮ็ดซุมื้อ
บ่
เพิ่นบอกสองตัวบ่ครับ
อืม
มันว่าเท่านี้เด้
69
มัน
อืม
69
ว่าหัวเก่าหัวเก่า
ครับ
ไอ้
ข่อยได้ว่า
ตามปกติแม่ไอ้ให้เขามันบ่
บ่ให้เขามันเห็นมาหากินเนาะข่อยก็บ่ได้ให้
โอ้
แบบว่ามันบ่เคยมาจากเธอมาเธอแรก
มันดอก บ่เคยกูบ่ได้ยินจักเที่ยวก็อยู่บนหัว
แม่นั่งอยู่ตะแคบ่คืออยู่ไสคะ
โอ้อยู่แต่แค่
มันบินลงมาหาดอก
ฮะ
มันวิ่งลงมามันก็ห้อง
พี่จะบอก
ไม่
บ่ครับแม่
ข่อยได้ว่าอังทีมึงอย่ามาตัวกูมึงอย่าไปห้องวังอื่นแล้วก็จะ
<laughs>
มันก็ห้องไปก็กลับขึ้นมาแม่ต่ำมึงได้ไปหา
โอ้ยแม่น้อง
โอ้ห้อง69 69
อุ้ยเว้าแก่งแต่ได้ทำ
ครับ
นกห้อง
หัวเก้า หัวเก้ามันว่า
69 69
ทั้งอีพ่อไงได้ว่ามึงอย่าห้องวังอื่นได้มันไงยัง
<laughs>
ห้องบ่โดนในห้อง
แสดงว่ามา
ให้บอกไปไม่ไงเนี่ย
สามที่เที่ย
โอ้ห้องฮอด 3 4 เทื่อบ่แม่
แสดงว่ามาซิมแล้วเนาะ
เออมันก็ห้องอยู่หันละ
ครับ
69
อ่า
มื้อเช้ามันมาก็บ่ห้องเนาะพ่อไงมันก็กินเงี้ยปักปักปักอยู่หัน
มาจากเทือแล้วแต่พัดแม่
อืม
มาทีเดียวแต่เมืองว่าสามทีเที่ยงก็ห้องมันก็ไปห้องก็โค้งกันมา
ค่ะ
ครับ
มึงอย่าไปห้องหัวเงี้ยบ่
อืม
คนจะได้เงี้ยมึงอย่าไปห้องเด้อข่อยว่าตั้ม
ก็ได้ห้องทั่วทีบบ่ยาย <laughs>
มึงอย่าไปห้องเด้อข่อยว่าห้อง
อืม
หกเก้าหกเก้าว่าแกล้งแต่เนาะ
ค่ะ
เขาว่าพะไงเมืองฟังกันน่ะแม่นความบ่แม่นอยู่แล้วว่ะฟังข่อยว่าจังซี่
อีพ่อว่าตัวใด
โอ้อีพ่อก็ได้ยินบ่ครับ
อยู่เฮียนอยู่แต่แค่
บ่ได้ยินแต่ยาย
ข่อยบอก
อ๋อ
พะไง
นกเขาชาวบ้าบ่นกเขา
เออตัวขาวๆนั่น
ตัวมัน
เท่าแห้งหูนองๆหยังข่อยก็จมไปมองหยังก็บ่ได้เงินได้คำข่อยก็เว้าไปเนาะ
ครับ
ห้องบอกก็บ่ได้จังซี่ยันบ่ได้ข่อยก็จมไป
ครับ
มันห้องหลายเที่ยอยู่ได้สามทีเที่ยพุ่นแหลม
อืม
มาแกล้ง หัวเก้าหัวเก่าเว้าแกล้ง
ครับ
แต่เพิ่นบอกสุฟังว่านก
โอ้ชัดเจนเลยเนอะ
เฮ้ย
ครับ
เมืองกูเจียวตัวเดียวนี่
<laughs>
คนไหนมากูบ่บอกเท่านี้คักๆบาดนี้เขาว่า
บ่บอกพ่อใหญ่อีกแล้วเนาะ
มันมาหัวเก่าเว้าแกล้งแต่เนาะ
ครับ
หัวเก่าหัวเก่าอันนั้นเนาะ
เว้าสองเทื่อสาม
เว้าหลายเที่ยอยู่เนี่ยมันก็บินเนาะขอยได้ว่ามึงอย่าไปห้องตั้งหัวเฮียนเด้อเขาจะได้
<laughs>
มันก็บินไปว่าโค้งนะ
หมอแม่
เลย
ตอนนี้ว่าเขาไปหาหอดบอกตรงมันบ่ฟังได้นะว่ามึงอย่า
อืม
แน่นอนให้แม่
ไปหาห้องเด้ออีหล่าเขาว่า
ให้ห้องอยู่นี่ก็พ่อว่าติ
บอกกูด่าเขาว่า เออมันเอาแกล้งเถอะนะ
ครับ
มันมาหกเก่าคักคักเท่าเฮียนเจ้าอยากไหวบอกว่ามันห่วงค่ะอีหลีเด้
ค่ะ
ตัวม้วนๆไหม
ตัวมุนๆ
หกเก้าหกเก้าตัวน้อยๆมันอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยอยู่
ตัวนี้เนาะ
สีออกเท่าๆบ่
เออม้วนๆ
มุนๆกับบ่ดำกับบ่เท่า
มน
เออ
เออ
จังซี่บ่
นกเขา
นกเขา
มันเป็นนก
โอ
ชวาบ่ครับ
เขาจักนกอีหยังใหญ่
เขา
้
บ่ฮู้
เอิ้นนกเขาชวาแม่ตัวน้อยๆน่ะ
แม่นบ่
ขาวๆ
กับบ่ใหญ่บ่น้อยกับพ่ออัน
เออ นกเขาชวาก็บ่น้อยดอก
ใหญ่กว่านกกระจอก
เออก็บ่น้อย
ก็ประมาณอัน
จักหน่อยนี่ล่ะ
ใหญ่อยู่
นั้นหน่อยนึงอะ
เออมันน่ะห่วงเว้ย
เออ
ป้าดกูก็ได้ว่าตัวเฮงกูเกิดมากูก็ได้เห็นนกมาห้องบอกเลขกูสัตว์ป่านนี้เขาว่า
เออ
ครับ
ค่ะ
กูยังบ่ถึกเลขมาห้องอีกนะ
<laughs>
ค่ะ
โอ้